สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 1 เมษายนนะครับ 2564 โค้งสุดท้ายวันหวยออก จะได้รู้ว่ารอบนี้เลขจากแหล่งไหนจะเข้าบ้าง ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมขอเช็คกับป๋าสอนก่อนว่ามีตัวไหนเด็ดๆไหม เพราะว่าดูเวลาแล้วยังทัน เดี๋ยวเช็คก่อน เดี๋ยวกำลังโทรนะครับ หากล้องถ่ายต่อเนื่องเลยครับ ปากกากระดาษพร้อมครับ ฮัลโหลครับป๋า
นะ
โทรมาสอบถามครับป๋าว่ามีเลขตัวไหนดีนะที่ว่า
เลขครอบครัวบ่
ครับที่ว่าสิบอกยังบ่ได้นะ
เออเรื่องเลข
ฮะ
มันสิคือว่า6 6 4 8 5 1
เดี๋ยวนะ648
6 4 8 5 1
648แล้วก็51เนาะ
51บัตรครอบครัวจิดากระตุกจับกับเป็น8 6 4 5 1
86451
4 5 1เท่านี้ละ
โอ้เท่านี้แหละพอแล้วเอาหลายๆเอาหลายๆมันหลายหัว
ที่กับที่แล้วไป
เอายังทันอยู่ครับเราก็ยังมีช่อง
แต่ตีมันออกยากผมว่าตีได้ผมเอา6 4 4 6
โอ้6446เนาะ
ตามวันนี้ละ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับป้า ครับพี่น้องครับ <laughs> ป๋าสอนบอกว่า4884มันออกยากครับพี่น้องเพื่อนบอกเพื่อนเอา4664ครับแต่ที่บ่าวป้อมเช็คเลยนะครับปรากฏว่า6446อันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของพี่น้องแต่ละท่านนะครับมาดูเลขครับ นะครับเลขจากพระนิรนามนะครับ648นะครับกับ51ครับข้างล่างเลยครับป๋าสอนบอกว่าเจ๊จินดาก็ให้มาคือกันแต่ว่าเป็นตัวกลับ บ่าวป้อมก็เลยเหมาว่าก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในรอบนี้นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับหลายท่านนะครับที่ให้บ่าวป้อมตามเลขส่างกกกอกงวดนี้ ได้มาแล้วครับแต่ บ่าวป้อมเห็นแล้วก็จะ หลายตัวหน่อยนึงครับก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องชอบเลขตัวไหนก็ค่อยคัดเอานะครับเอาที่ชอบ ครับเลข3ตัวมี582 2ตัวครับ72 240 12นะครับส่วนเลขอีกอันหนึ่งครับก็มีเลข น่าจะเป็นตัวเดียวเนี่ย99 66 69แล้วก็71เขาว่า6กับ9นี่ตัวเดียวกัน ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้ส่างกกกอกนะครับย้ำนะครับชุด2ตัวครับ99 66 69 17ชุด3ตัวมี582 240และก็ตาม72 12ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนเลขอื่นคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ โปรดใช้พิจารณาในการรับชมหรือพี่น้องบางท่านครับโปรดขี่จักรยานในการรับชมก็แล้วแต่สะดวกนะครับพี่น้องครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับงวดนี้โชคดีนะครับ ส่วนของบ่าวป้อมนะครับ ตอนนี้บ่าวป้อมก็ทำศูนย์พระเครื่องอยู่นะครับของหลวงปู่ศูนย์จันทวันโนนะครับท่านใดสนใจนะครับเช่าพระเครื่องนะครับพระบูชาจาก หลวงปู่ศูนย์จันทวันโนนะครับวัดป่าอิสรธรรมตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับติดต่อบ่าวป้อมได้ครับสายตรงหลวงปู่ศูนย์ครับมีหลายรุ่นนะครับยังราคาเบาๆนะครับชอบรุ่นไหนทักหาบ่าวป้อมได้ที่เบอร์โทร 0812829968 หรือ Facebook นะครับศูนย์จองพระใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับทักหาบ่าวป้อมได้ครับบ่าวป้อมยินดีเป็นสะพานบุญให้นะครับ แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ